สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่า กับบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง กะอยู่กับสาวเค้กคือเก่าเนาะพี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เฮากะสิพากันไปหาหน่อไม้มาแกงตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปสาวกุ้งกะสิมาขอบคุณ FC จากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นส่งเงินมาให้สาวกุ้งจำนวนเงินกะ 2,000 บาทเนาะพี่น้อง นี่สาวกุ้งไปเอาเป็นเงินกีบมาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง สาวกุ้งก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อที่ส่งเงินมาให้เนาะ กะให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับไปร้อยเท่าพันเท่า ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย สาวกุ้งก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นส่งเงินมาให้ใช้จ่ายในครอบครัวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวกุ้งก็เอามาซื้อบักพริกปลาแดกแป้งนัวให้อันสู่พ่อแม่กินหั้นแหละเนาะพี่น้อง กะตอนนี้สาวกุ้งกะไปเอาเงินมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไปเอาตอนแลงเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นโอนให้ตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง สาวกุ้งกะไปเอาตอนแลงเนาะ ตำสาดแล้วสาวกุ้งกะไปเอาเลยพี่น้อง สาวกุ้งกะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ตอนนี้เฮากะไปหาหน่อไม้นำกันเลยเนาะพี่น้อง ผู้สาวเข่งไปเลยพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ไผบ้านพี่น้อง หน่อไม้ไผบ้านแถวอันแคมบ้านนี่แหละพี่น้อง คันสิลงห้วยกะทรงสิบ่ได้ดอก เพราะว่าฝนบ่ได้ตกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ นี่สาวเข่งเพิ่นกะหาเลยเนาะพี่น้อง เห็นบ่ กอหน่อไม้ฝนบ่ได้ตกใส่พี่น้อง มันบ่อยากค่อยมีเนาะ จักสิได้พอแกงหรือบ่มื้อนี้เนาะพี่น้อง ทรงสิบ่ได้กินดอก คือสมิดสมอยอยู่ ถือคอเกาะพร้อมได้พี่น้องนี่ สาวเข่งเพิ่นว่าถือคอมาเกาะ หากบ่เห็นหน่อไม้จักอันเลย กอหน่อไม้ไผบ้านพี่น้อง สาวกุ้งกับสาวเข่งก็สิหาเลาะไปเรื่อยๆ พู้นแหละเนาะ ใส่แน่หน่อไม้ คือสมอยอยู่ ได้หาแม่นบ่หั้นเด้ แหนงมัน ได้แหนงมัน เบิ่งสิเข้าไปเอา เอาแหนงมันก่อนพี่น้อง โอ้ย หมุ่นเพื่อสิได้กิน เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย แหนงตัวใด เห็นแต่ตัวนี้ได้ เห็นอันเดียวอันนี้ นี่พี่น้อง บ่ถึงแล้วตัวน่ะ ป้าอันใหญ่เติบพี่น้อง สาวกุ้งบ่เห็น <laughs> สาวเข่งคือตาดีแท้ ได้หาอันนั้นก็บักใหญ่หนึ่งค่ะเด้อค่ะ เห็นบ่ เอ้ย อีเสียดายเด้ เบิ่งแน่พี่น้อง ได้ตัวนั้นกันเนาะ
สภาพเกี่ยว
บอกแล้วว่าให้มัดใหม่ มัดใหม่ วู้ สัตว์จะจวดลงสอดตารางพู้นพี่น้อง ใส่อันตัวสั้นเด้ เบิ่งสิเอาตัวนี้ก่อน
ตอนนี้สาวกุ้งเพิ่นปีนแล้วพี่น้อง อ๋อ ตัว มีแต่หนามในทางลุ่มค่ะ
เพื่อปากเพื่อท้องเราต้องอดทน โอ้ ได้น้ำมันก็
เออ หักเอาบ้องมันนำ ว้าย อยากกินต้องอดทนเนาะ ขึ้น
ได้หน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
<laughs> ได้ส่ำนี้ก็ดีพอตายแล้ว <laughs> ยามแล้งหายาก
เอาบ้านแรงหน่อยจ้ะ
เอาแล้วนาน้อยกะ เออ ให้ได้กระเดอยู่ภายในลำเจ้าจับนะ เห็นบ่ ในใจ <laughs> ใหญ่เจ้า เจ้าก็ใหญ่สำนามาจัก เออ ทั้งหัวเจ้าค่ะ บ่แม่นเนาะ สาวกุ้งปีนแล้วพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ใหญ่ฮะ เออ
ยังบ่ได้พี่น้อง
ต้องได้ เออ พี่น้อง เป็นหยังมากะ ต้องโทษปากเจ้าของเด้อที่อยาก <laughs> ให้มันได้เด้อ เห็นเลย
โอ้ย บ่ได้
ข้างนั่น เอาข้างนั่นได้บ่ ส่ำบ่แขนนี่
ส่ำแขนนี่นะ
<laughs> ส่ำนั่นก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้เลย
มันยาวเกิน เอาเถอะเนาะ
เออ ได้ส่ำใดก็เอา ดีกว่าบ่ได้ โอ้ พี่น้อง <laughs> ค้างเอกเอก
ได้แล้ว
โอ้ ใหญ่เติบพี่น้อง นี่ ในลำตัวนั้นน้อยมันเอาโลด สองอันค่ะ แหนงเทิงก็เอา แหนงลุ่มก็เอา เออ ส่ำนั้นถือว่าใหญ่เฮาแล้ว เออ เอาโลด เออ มีเนาะหน่อไม้ คันหาบ่ขึ้นนี่พี่น้องบ่ได้เด้ เพราะว่าอยู่ลุ่มคนมาหาส่วนหลายเขาสิบ่มักขึ้นเนาะ เออ หมานแฮงอะลิเว้ย
แหนงน้อยแหนมเด้อ
เออ
แหนงก็นี่ได้สิเอาไว้สู้
ตีนหลุดเด้อยะแม่ สาวกุ้งนางพรหมลินเห็นแล้วพี่น้อง มามื้อนั้นกะน้องแพรขึ้น ยับขึ้นอีก
เจ้าเข่งสั่งเจ้ากุ้ง
แบบเห็นหน่อไม้แล้วเอาบ่ได้เนาะพี่น้อง มันกะรู้สึกเสียดายหั้นนะ คันบ่เห็นแล้วไคแน่
ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วนะ
ซ้อม ซ้อมปีนต้นงิ้ว
อย่าเว้า
เอาลิ้นเนาะพี่น้อง เว้าพอได้หัวเนาะ
ต้นงิ้วอะ คือสิบ่ลำบากขนาดนี้เนาะ
เบ้ย เออ สิได้แล้ว สิได้แล้ว ความพยายามอยู่บ่อนใด <laughs> ความเจ็บอยู่บ่อนนั้น
เห็นเลยเลยสิลงจ้ะ
เห็นอีกแล้ว
เห็นแต่อันแหนงมัน
แหนงก็เอาโลด เผื่อไปเกาะอื่นเฮาบ่ได้เด้ กระเทินขึ้นเลย ได้อีกแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
ปาดเบิดพี่น้อง
จักสิเอายานางไหนซะเนาะ
แม่ขึ้นมาดูเห็นบ่บัด
บ่ เบิดแล้วบัดนี้ ได้เวลาลงบัดนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะ นี่พี่น้อง ขึ้นเถื่อเดียวก็ได้หลายเติบเนาะ นี่ หน่อไม้อ่อนๆ เลยพี่น้อง หน่อไม้ไผบ้านยามนี่อ่อนแฮงเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง สาวกุ้งกับสาวเข่งก็สิหาเอาแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่หน่อไม้เนาะ นี่พี่น้อง หาหักเอาแบบสิแหละพี่น้อง โอ้ เสียงมันพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ว่าใหญ่เด้เนาะพี่น้อง เอาไว้พุ้น สาวเข่งอยู่ทางนั้นพุ้นเนาะ นี่ สาวกุ้งขึ้นเมื่อกี้นี่บาดเบิดพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ ไม้ขูดเนาะ เจ็บเจ็บพี่น้อง ทรมานอีหลีได้ เพื่อสิได้กินหน่อไม้ยามแลงพี่น้องเอ้ย เด้ แหนงมันพี่น้อง เห็นบ่คะเด้เนาะ น้อยๆ เนาะ สาวกุ้งก็สิปีนเอาอีกเนาะพี่น้อง
ตอนนี้สาวกุ้งก็ได้ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง น้อยๆ ก็มีค่าสำหรับเฮา มื้อนี้นั่นกินข้าวเที่ยงพุ้นแหละ สิได้กางสาดมื้อนี้ฮะ ว้าว
ปีนน้องกุ้งกับปีน ปีนนี่คือ
เออ
ได้แต่หน่อไม้ บ่ได้หลาย โอ้ย แต่มันหลีก บ่แม่นสิบ่ตายแล้วซื่อ
มา บ่นะ หิ้วมาแต่พู้น เอ้า บ่ได้หักได้ สะสิเอามาเผาก็เลยอัน หิ้วเอา ป๊อ เลาะแต่ทางหลังเฮือนข่อยพู้น เกี่ยวว่าพี่เผื่อสิได้ เห็นว่าก็ได้ ตั้งแต่อยู่เฮือนข่อยพู้น มันสิขึ้นเนาะ
โอ้ย สูงแท้
ได้ไหม
โอ้ย ไม้ก็บ่มีประโยชน์
เอ้า บ่ได้มีประโยชน์ได้ ขึ้นไปแล้วก็บิดเอา มันยาวอยู่ค่ะ
ใช่
นี่
ตาดีจริงๆ เลย
หันแหน่นะ หัน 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 หัน
บ่ได้
โอ้ย น้อยหนึ่ง เอาก็อย่า
มือบาดไปเลยนี่ ขึ้นมานี่ แล้วก็เกิดไก่เกยขึ้น
เห็นน่าจะขึ้นนะ แดดเลย
เจ้าละมาให้ มาหาลักหน่อไม้กับเจ้า นี่เนาะ ได้แต่ซ้ำนี่ก็หมดไปสองอันแล้ว ให้สาวเข่งพายพี่น้อง
เอารถ
นี่เฮาก็สิพากันเมือเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ของพวกเราสิ ป๊าดโธ่พี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆ นี่พี่น้อง บ้องมันสาวกุ้งหักให้สาวเก่งพายเนาะ
บนบ้องไม้
บ้องหน่อไม้ ตอนนี้เฮาก็สิพากันเมือแล้วพี่น้อง
อ้อมบ้านเลย
จนฮอบบ้านเนาะ หน่อไม้บ่พอแกงซ้ำ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องลูกสาวชาวนาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง